สวัสดีครับว้าวแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับท่านลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถนิสสันคิกปี 2022 นะครับที่มีกล้อง 360 องศาของโรงงานนะครับนะก็สามารถที่อยากจะเปลี่ยนหน้าจอ Android นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ วันนี้คันนี้นะครับเข้ามาใส่หน้าจอ Android แล้วก็กล้อง 360 องศาโรงงานนะครับวันนี้เข้ามาติด HMS-THAILAND ครับ 2K นะครับเป็น QLED นะครับซึ่งรองรับกล้อง 360 องศาของโรงงานนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจแล้วมีรถแล้วอยากได้เป็นหน้าจอ Android ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนหน้าจอ Android นะครับแล้วก็มาใส่กล้อง 360 องศาของโรงงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมรีวิวกันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้เราได้ติดตั้งหน้าจอ Android นะครับเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับเป็นยี่ห้อ HMS-THAILAND นะครับตัวนี้สำหรับลูกค้าถ้าลูกค้าท่านนี้นะครับก็รถเดิมนะครับมีกล้อง 360 องศามาแล้วก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับเป็นของโรงงานก็สามารถลิงก์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลพวงมาลัยนะครับกล้อง 300 นะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งหมดครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด 9 นิ้วสเปคหน้าจอเป็น Ram8 Rom128 นะครับกับ HMS-THAILAND นะครับ เรามาดูกล้อง 360 นะครับ เมื่อใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ตัดภาพของกล้อง 360 เหมือนเดิมนะครับของโรงงานสามารถสั่งงานได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนมุมกล้องนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับหน้าหลังทำได้นะครับ เดิมทีนะครับหน้าจอลูกค้านะครับก็สามารถเรียกคิวจากคอนโซลพวงมาลัยได้นะครับกล้อง 360 นะครับอันนี้เราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ การเรียกกล้องนะครับ เรามาดูแอปพลิเคชันกันนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับก็เป็นเพลงนะครับวิดีโอ YouTube FM นะครับที่สามารถใช้งานได้เลยครับตัวนี้ก็รองรับซิมการ์ดนะครับ แล้วก็มี Apple CarPlay นะครับที่สามารถ รองรับจาก Apple CarPlay ได้นะครับเป็นเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธเข้ามาสู่นะครับ แอปพลิเคชันนะครับเบื้องต้นเราก็จะมีเป็น Viola Google Map Netflix YouTube นะครับ ทุกนะครับ ทางลูกค้าที่ต้องการโหลดแอปเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดู YouTube นะครับ คอนโซลพวงมาลัยนะครับสั่งงานได้ปกติเลยนะครับ นี่ก็สามารถแบ่ง2หน้าจอได้ด้วยนะครับ การแบ่ง2หน้าจอนะครับก็ไม่ยากนะครับ เป็นโหมด นี้เรามาลองเป็นทีวีดิจิตอลนะครับทีวีดิจิตอลก็มีนะครับ สำหรับโหมด Apple CarPlay นะครับเพียงลูกค้าเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธกับตัวเครื่องเล่น HMS ของเรานะครับก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay ได้เลยนะครับ แอปที่รองรับก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นระบบโทรศัพท์เพลงนะครับแล้วก็เป็นที่ต่างๆนะครับแอปพลิเคชัน Line นะครับเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับที่มีรถนิสสันคลิกนะครับที่มีกล้องโรงงานนะครับกล้อง360องศาก็สามารถนำมาใส่หน้าจอ Android ของเราได้นะครับ
แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนิสสันคลิกปี 2022 นะครับที่มีกล้อง 360 องศาของโรงงานนะครับ ก็อยากได้หน้าจอ Android ก็มาใส่หน้าจอ Android HMS-THAILAND นะครับQLED นะครับเป็น 2K นะครับก็สามารถใส่ได้กล้อง 360 องศาของโรงงานก็ใส่ได้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ชอปถาวรออโต้ชอปช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ